เอาละครับวันนี้ก็จะบินอีกวันนะครับ วันนี้ก็คือวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2565 นะ ครับ
Don Tower Delta, Hotel Echo Charlie Bravo 1200 feet to land.
ตอนนี้ กำลังจะบินไปหนองคายครับ โดยจะบินตามเส้นทางรถยนต์นะ
Delta, Hotel Echo Charlie Bravo, Don Tower. Altimeter 29.9 2 and 2717.
จะไปเยี่ยมสุภชัยหน่อย ที่หนองคาย
Fly left downwind runway 30.
Fly left traffic runway 30 Echo Charlie Bravo.
ขึ้นจากสนามบินอุดรธานีนะครับรันเวย์ที่ 30 ครับ มุ่งหน้าไปทาง หนองคายครับ แต่หนองคายทางไหนต้องไปหา อะไรหาเส้นทางนะครับ คือถนน ตอนนี้ทิศก็คือมุ่งไปทางทิศเหนือครับ ทิศเหนือต้องไปทางนี้โอเค ตอนนั้นมันยังเป็นทิศตะวันตกอยู่นะครับ ทิศเหนือต้องมุ่งมาทางนี้ อันนี้ก็คือบิน manual เลยนะฮะ บิน manual ล้วนๆเลย เดี๋ยวเราก็จะเจอเส้นทางหมายเลข 2นะครับ หรือเส้นทางมิตรภาพ ทิศเหนือของจังหวัดอุดรธานีนะฮะ เอาละครับ เจอถนนที่มาจากหนองบัวลำพูหรือว่ามาจากทางสนามบิน จะไปตัดคอสกันอยู่ที่ตลาดลังสีนาของอุดรธานีคือตรงนี้ โอเค นี่แหละ นี่เส้นทางหมายเลข 2อยู่ทาง ใกล้ๆนี่เองนะฮะ <laughs> ข้างล่างเครื่องบินมันยังไม่ใช่นะครับ คือยังเป็นเส้นทางในเมืองอยู่ นู่นมองเห็นไหมข้างหน้า เห็นไหมครับ นั่นแหละก็คือเส้นทางของ เส้นทางมิตรภาพนะครับ เป็น4เลน เส้นข้างในนั้นคือเส้นทางในตัวจังหวัดนะฮะ ตอนนี้ก็ทางทิศเหนือเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูตามแผนที่ เราก็จะบิน ค่อมไปกับ ถนนมิตรภาพ เพื่อจะไปที่จังหวัดหนองคายครับ อ้าวทำไมมันสิ้นสุดตรงนี้มันใช่เปล่า ใช่ไหมเนี่ย ทำไมมันสิ้นสุดตรงนี้แล้วมันก็ แยกออกมาทางนี้อ๋อเส้นมิตรภาพอยู่ทางนู้น โอเค อันนี้คือเส้นทางย่อยนั่นเอง เส้นมิตรภาพอยู่นี่ครับเห็นแล้วตอนนี้โอเค อ๋อเส้นออกหนองสำโรงตะกี้ เส้นออกหนองสำโรงพอไปถึงตรงค่ายทหารตรงสนามกอล์ฟเสร็จแล้วมันก็จะแยกออกมาทางขวามือ แล้วก็มาที่เส้นมิตรภาพคือตรงนี้นั่นเองนะครับ รู้สึกว่าจะมี mark ข้างหน้าเป็นตัวจังหวัด นะตอนนี้ก็คือตั้ง mark แล้วมาข้างหน้ามีนะครับ เอาละครับตอนนี้ผมจะเริ่ม ปรับอัตโนมัติแล้วไปตามเส้นทางนี้ นี่เส้นทางมิตรภาพ จากหนองคายอุดรจากอุดรหนองคายนะฮะ ตอนนี้เราจะบินด้วยความสูงประมาณ 1,700 ฟิต นะครับ แล้วก็จะบินตรงไปตามถนน มิตรภาพหรือถนนหมายเลข2ถนนหมายเลข2นี้หรือถนนมิตรภาพนี้เริ่มจากจังหวัดสระบุรีถึงจังหวัดหนองคายนะครับเป็นความร่วมมือระหว่าง อเมริกันกับประเทศไทยถึงเรียกว่าถนนมิตรภาพไงครับ คือเป็นเส้นทางที่ต่อจาก ถนน พหลโยธิน จากกรุงเทพมหานครและก็มีอีกเส้นหนึ่งก็คือ ถนนวิภาวดีรังสิตเมื่อก่อนนี้เขาเรียกว่าถนนอะไรนะ ไม่ใช่วิภาวดีรังสิตนะเป็นถนนอะไรอ่ะ ถนน อะไร ซุปเปอร์ไฮเวย์หรือซุปเปอร์อะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ ต่อมา ตอนที่ หม่อมเจ้าวิภาวดีรังสิตซึ่งเป็นนางสนองพระองค์ ได้ไปราชการทางปากใต้ บนเฮลิคอปเตอร์ก็โดนผู้ก่อการร้าย ยิงใส่เฮลิคอปเตอร์ นางสนองพระองค์ซึ่งเป็นหม่อมเจ้าวิภาวดีเนี่ยก็สิ้นชีพตักใสบนเฮลิคอปเตอร์ ก็เลยตั้งพระนาม ของ หม่อมเจ้านั้นเป็น ชื่อของถนนเป็นชื่อถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ แต่ก่อนเรียกว่าซูเปอร์ไฮเวย์นะฮะ มันเป็นเส้นทางข้างในถ้าพหลโยธินเนี่ยเป็นเส้นทางข้างนอกสำหรับพวก10 ล้อ แถวหลักสี่ พหลโยธิน แต่ก็มารวมกันอยู่ที่สระบุรีเพื่อจะออกถนนมิตรภาพ คือถนนหมายเลข2นี่แหละมิตรภาพจากสระบุรีถึงจังหวัดหนองคายครับอันนี้ก็คือ ชีวประวัติของชื่อถนนนะฮะ ลูกหลานทั้งหลายที่เกิด ใหม่อาจจะยังไม่รู้ก็ถ้าได้ดูคลิปนี้ก็คงจะรู้นะครับ เอาละครับตอนนี้ก็กำลังขนานไปกับถนน มิตรภาพหรือถนนหมายเลข2จากอุดรหนองคายนะฮะ ตอนนี้ถึงไหนแล้วเอ่ย ตอนนี้เราไม่ได้บินตามเส้นทางโดยทั่วไป คำว่าเส้นทางโอ้โทษทีไม่ได้บินตามเส้นทางที่ล็อกเอาไว้จากสนามบินสู่สนามบินนะครับเป็นการเดินทางด้วยเส้นทางทั่วไปหรือว่า VFR นะฮะ Visual Flying Through โดยการที่ใช้ตามอง ก็ดูตามแผนที่ใน Google Map แล้วก็สามารถไปได้ <coughs> ก็คือบินตามเส้นทางของรถยนต์ อันนี้ต้องศึกษา Google Map มาให้ดีก่อนนะครับถ้าหากศึกษาไม่ดีเนี่ยก็ไม่มีทาง <laughs> เดี๋ยวก็หลงทางก็ยิ่งไปใหญ่นะหลงทางบนอากาศนี่ยิ่งมากกว่าหลงทางของ รถยนต์นะฮะรถยนต์มันยังพอมีป้ายให้ดูว่า คุณมาทางไหนไปไหนพอไปเจอป้ายข้างหน้าอ้าวไม่ใช่นี่ก็ยังเลี้ยวทันนะ แต่เครื่องบินไม่มีนะครับไม่มีป้ายบนอากาศนะครับ มีอยู่อย่างเดียวคุณต้อง ศึกษาเองรู้เอง แล้วการบินตามถนนเนี่ย ส่วนมากแล้วมันจะไม่เป็นเส้นตรงครับมันจะเป็นเส้นคดไปงอมา เพราะฉะนั้นถ้าเรา mark ในจุดของจังหวัดได้หรือว่าจุดที่จะไปได้ว่า มันเป็นกี่องศาเราก็สามารถตั้ง head ไปทางนั้นได้เหมือนกันนะครับ head นั่นก็คืออะไรอ่ะคือ HDG นั่นก็คือบ่ายหน้าที่จะไปตรงนั้นไม่ว่าถนนจะคดจะงอไปยังไงคุณก็บ่ายหน้าตรงไปเลยเหมือนกับเดี๋ยวนี้ผมกำลังตั้ง HDG ไปตรงจุดที่ไปจังหวัดหนองคายคือ ไปที่343 องศานะฮะตอนนี้ผมไปที่343 องศา ก็คือจุดนี้ 343 องศาจุดนี้ ถ้าจุดนี้นี่เป็นเมืองนะเนี่ยเป็นเมืองเพราะว่า เราตั้ง ให้มัน บอกเราว่าถ้ามีเมืองใหญ่ๆให้ขึ้นจุด เนี่ยเราก็ตั้งได้ อันนี้สงสัยว่าจะเป็นหนองคายอันนี้จะเป็นโพนพิสัยนะฮะ ตอนนี้เราก็มุ่งหน้าไปตรงนี้ ถนนมันจะคดไปเคี้ยวมาก็ช่างหัวมัน นะครับ เพราะว่าถ้าเราไปตามทางถนน ตลอดเวลานั้นเราจะต้อง control ด้วยมือเอง การ control ด้วยมือการขับด้วยมือเนี่ยมันไม่สนุกเหมือนกับขับรถนะ <laughs> ขับรถมันยังพอมีสนุกเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะอันนี้โอ้โห เหนื่อยนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้อัตโนมัติมันขับให้เป็นบางส่วน ถ้าหากว่ามันเฉไปมากเกินไปแล้วก็สามารถที่จะ control เข้าสู่เส้นทางที่ เราต้องการได้ อันนี้ก็คือวิธีที่ผมคิดขึ้นมาเองนะ ตอนนี้เราบินด้วยความเร็ว 113 นอตนะครับคูณด้วย 1.6 นะฮะ 1.6 นะครับความสูงก็ประมาณ 1,700 ฟีตครับ ก็มากกว่า 120 ละ เพราะว่า 1 น็อตนั้นมันก็เท่ากับ 1.6 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้า 113 น็อตมันจะเป็นเท่าไหร่ลองคิดเอา หรือคูณเอานะ เราอยู่บนอากาศนี้เหมือนกับมันไปเอื่อยๆมันไม่ใช่นะฮะมันเร็วกว่ารถยนต์150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเนี่ย เดี๋ยวจะคูณให้ดูว่ามันได้เท่าไหร่113 คูณด้วย 1.6 ก็เท่ากับ 180 ครับรถวิ่งโดยความเร็ว 180 นะตอนนี้ อ้าวดูภาพ วิวชัดๆเห็นไหมฮะกว้างไหม นั่น ตอนนี้เราชะโงกหน้ามองอยู่ตรงกระจกเลย เห็นไหมเห็น mark ของเมืองอะ mark ของเมืองหนองคายมันอยู่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยมันขึ้นอยู่ตรงเนี้ย นี่เส้นทางก็โค้ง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 ไปแล้วมันก็โค้งเข้าโค้งเข้าโค้งเข้าไปอย่างนี้ไหม หรือว่าตรงนี้มันเป็นที่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> อันนี้เดาล้วนๆนะฮะ เดาบนอากาศ ภาพข้างล่างนี้คือภาพกราฟิกนะฮะไอตัวที่เป็นกระท่อมไปเป็นเถียงนาอะไรพวกนี้แต่ชุมชนนั้นคือชุมชนจริงนะครับ เป็นพื้นฐานของ ชุมชนจริงก็หมายถึงว่าณที่แห่งนี้มันเป็นชุมชน แต่เอากราฟิกมาลงแทนตรงนี้มันน่าจะเป็นที่ไหนเอ่ย มันน่าจะเป็นอันนี้เป็นเส้นทางรองคือเส้นทางรถไฟเนี่ยเส้นทางรถไฟนี่เส้นทางรถยนต์นี่รถไฟนะนี่ เส้นทางรถไฟครับ นี่ทางรถไฟไปนี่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 นี่ทางรถยนต์รถยนต์รถยนต์ ตรงนี้เป็นถ้าไม่หนองสองห้องก็เป็น หนองสองห้องจริงๆฮะนี่เห็นไหม หนองสองห้องเราจะแวะไปดูหนองสองห้องหน่อย นี่ทางรถไฟ เราจะแวะไปที่หนองสองห้อง โดยmanualละตอนนี้วูบวาบละ ถ้าmanualนี่ก็อาจจะวูบวาบหน่อยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า มือคนไม่ใช่มือ AI AI ก็คือ Artificial Intelligence ก็คือปัญญาประดิษฐ์นั่นเองอ๋ออันนี้หนองสองห้องจริงฮะมีเห็นไหมเห็นมีตึกสองตึกนั่นไหมตึกที่หัวมุมที่จะออกไปท่าบ่อแล้วก็ตึกอีกตึกหนึ่งด้านขวามือนั้นก็คือโรงเรียนครับ แล้วหนองที่อยู่ทางหน้าเครื่องบินเนี่ยก็คือ หนองที่อยู่ในหนองข้างๆบ้านเด็กชายหรือบ้านสงเคราะห์เด็กชายก็เป็นหนองใหญ่ตรงนั้นนะ แล้วก็มีทางออกไป ไปที่ไหนไปอำเภอท่าบ่อนะครับ หนองที่อยู่ทาง ใกล้ๆกับหลังบ้านเด็กชายสงเคราะห์เด็กชายอ่ะ อันนี้หนองสองห้องจริงๆที่ทางไปทางขวามือนั้นก็ไปทางนาฮี ไปทางสนามกอล์ฟ สนามกอล์ฟอะไรไม่ใช่ทบ5สนามกอล์ฟของเอกชนนะ ทางซ้ายมือนั้นก็ไปท่าบ่อนะครับ มีสะพานข้ามเห็นไหมฮะ เอาละผม manual แล้วก็อัตโนมัติต่อเลยข้างล่างคือหนองสองห้องรถวิ่งไปวิ่งมา ข้างหน้านั้นก็คือหนองคายนะครับจะไปเยี่ยมซุปเปอร์ชัยถึงรังเลย <laughs> จะเอาคอปเตอร์ไปลงข้างบ้านก็ไม่ได้มีแต่ต้นไม้เพราะฉะนั้นต้องลงแถว วัด โพชัย จะลองลงดูนะครับมันลงได้ไหม ถ้าลงไม่ได้ก็ต้องเลยนะซุปเปอร์ชัยนะ แล้วออกจากหนองสองห้องมาหน่อยนึงมันก็จะเป็นอะไรเอ่ยมันก็จะเป็นกิโลกม.9หรือ เส้นทางคอสหรือตัดไปที่สะพานใช่ไหมฮะที่อยู่ข้างหน้านี่ก็คือหมู่บ้านเอื้ออาทร นี่กระจัดกระจายอยู่เนี่ยหมู่บ้านเอื้ออาทรนะครับเนี่ย พอเข้ามาข้างในแล้วเป็นหมู่บ้านนี่ใช่เลยครับ นู่นไปกิโล9เห็นไหมนะไปแล้วเห็นไหม ไปด่านตรวจคนเข้าเมืองโดยผ่าน หน้ามหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคายไป ตอนนี้เราวิ่งเข้าไปตามเส้นทางมิตรภาพ ขนานไม่ใช่ตาม ขนานเส้นทางมิตรภาพไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ยังอยู่แถว ไหนเอ่ยแถวตอนนี้มันเลยทางแยกไปสะพานมาแล้วนะครับ ดูมุมนี้แล้วกัน เข้ามาข้างในหน่อยนู่นถนนมิตรภาพมาทางนี้ ตอนนี้บินด้วยมือละ อ๋ออันนั้นมันเป็นที่มัน mark นะก็คือเป็นสนามบินวัดไต อ๋อที่ mark เนี่ยเป็นสนามบินนะครับ เอาละ ตอนนี้บินด้วยมือแล้วครับ นั่นแม่น้ำโขงอยู่ข้างหน้า ถึงไหนแล้วเนี่ย เอานี่ทางไปโพนพิสัย ใช่ไหมไม่ใช่อ๋อทางแยกข้างนอก ทางแยกใหม่ อ๋อมันจะลงบ้านสุภชัยได้ไหมเนี่ยนี่จังหวัดหนองคายนะครับเนี่ย นู่นก็คือ ทางซ้ายมือเนี่ยเป็นหนองใหญ่นะก็คือหนองถิ่นนะฮะ ตรงไหนสี่แยกไฟแดงตรงนี้สี่แยกไฟแดงนี่ แถวนี้แถวนี้แถวนี้ นี่สี่แยกไฟแดงนะเนี่ย ใช่ไหม หรือไม่ใช่อีกอ๋อ ตรงนี้สี่แยกไฟแดง นี่ทางไปอำเภอโพนพิสัย นี่ไปทางนี้ โพนพิสัย airport เอ้ามีสนามบินนี่นะโพนพิสัยมีเฮ้ยโพนพิสัยมีสนามบินตรงตอนไหน เฮ้ย เราไม่รู้ Warning connection please ensure อ้าว ตายละ ตายละ <laughs> เน็ตล่มฮะ เวรกรรมเลยเครื่องบินเราเคว้งเลย อ๋อ connect ได้แล้ว โอ้ถ้าไม่มีเน็ตอะซวยเลยนะเนี่ยเครื่องบินตกเลยนะ สุภชัยเอ้ยผมว่าจะลงหาคุณนะ จะลงได้ไหมเนี่ย เนี่ยอันตรายมากเลย ลงตรงไหนเอ่ยตะกี้นี่เน็ตล่มครับ ผมจะลงตรงไหนดีอะลงแถวแถว อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือโรงแรมหรือเปล่าเนี่ย โรงแรมแกรนด์หรือเปล่า ชักงงละ สุภชัยเอ้ย ผมว่าจะลงหาคุณ ที่ไหนเป็นที่ไหนกันเนาะตอนนี้ มึนเลย นี่มีสะพานข้ามเนี่ยมันคือที่ไหนเนี่ย มีแม่น้ำอ่ะ ลงตรงนี้แล้วกัน ผมชักงงละ ข้างๆถนนนี่แหละ
Echo Charlie Bravo, contact ground on 121.9.
ลงปั๊บมันก็รายงานทันทีเลยนะ
121.9 Echo Charlie
บอกให้กลับอุดรทันทีเลย ถึงแล้วบ้านสุภชัยเดี๋ยวลงจากคอปเตอร์ไปดูหน่อย มีอะไรเอ่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเปิดประตูก่อน เปิดประตูทั้งสองข้างให้ ทุกคนลงจากคอปเตอร์ก่อน เดี๋ยวเดินเอา เดี๋ยวเดินไปเล่นกับสุภชัยหน่อย นะเปิดประตูไว้เยอะๆ เผื่อให้คนมาเห็นเขาจะได้เข้ามาดู คอปเตอร์ที่ไหนเอ่ยมาลงอยู่ตรงนี้ โอ้ โอ้ผมได้61เกือบ62แล้วนั้นเนี่ย เอา restart ใหม่หน่อย
Udon Tower.